เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3 อีกแล้วเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไปด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์ไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ทุกคนต้องพลาดพังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผมมาเดี๋ยวเฮียพาไปดูกลุ่ม Lucky Time ครับนี่คือกลุ่ม Lucky Time เฮียนะครับแจ้งไปสดๆร้อนๆสำหรับเกมมาจองเว2คือแข็งมากไม่จ่ายไม่ทำ combo อะไรเลยครับทุกคนส่วนเกมไหนที่แตกนะอย่างเพื่อนๆที่เล่นแตกปุ๊บก็จะมาแชร์กันไว้ในนี้นะครับส่วนเกมไหนไม่แตกเราก็จะเป็นข้อความบอกกันนะสำหรับเฮียเกมไหนแตกเฮียแคปรูปลงประมาณนี้นะครับก็สำหรับ ใครที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ได้เลยครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะทุกคน มากลับมาอยู่กับแปะของเราจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 Let's go ดอกแรกจัดมาครับ ดอกแรกจัดมาไม้ 3,000 ตอนนี้เฮียก็ปั่นอยู่ที่ช่วงเวลา 3:21 นาทีนะไป ก็มีคน FC ในช่องนะครับหรือว่าเพื่อนๆเราขอมานะให้เฮียครับลองหมุนล่างสลับบนให้ดูหน่อยครับจัดไปครับดอกนี้เฮียว่าเรียบร้อยตกดำไม้แรกไอ้แปะช่วงนี้คือแดกดำตลอดนะทุกคนคือกินดำรัวๆนะครับเฮียบอกเลย ล่างสลับบนแต่ไม้นี้เฮียขออนุญาตนะครับ เฮียขออนุญาตไปสุดแล้วกันนะครับมาขนาดนี้แล้วทุกคน เฮียขออนุญาตไปสุดนะครับสำหรับไม้นี้นะ โอเคสวยไป ออกไปสุดนะมันอุตส่าห์ให้10คูณนี้มาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเฮียจะหมุนตันสังเกตได้นะครับสำหรับคนที่ติดตามตลอดนะถ้าเกิดมา10คูณ8ทีไรเฮียจะไปหมุนตันข้างล่างตลอดนะครับแดกดำกูซะ โอ้ยแปะเล่นยากเถอะเนาะช่วงนี้ทุกคน มา หมุนสลับนะครับหมุนสลับเอาสัก12คูณ14แล้วกันนะมาดูกันว่าหมุนสลับจะช่วยเราได้หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เฮียไม่ค่อยหมุนสลับเท่าไหร่นะครับหมุนสลับล่างสลับบนนะ เพราะว่ามันจะหน่วงแปลกๆอย่างนี้แหละเอ้ย แล้วก็มีคนบอกว่าถ้าเกิดหน่วงไหลแปลกๆอย่างนี้นะถ้าเกิดไหลแบบอย่างนี้ให้ไปเลยนะ คือแบบให้กดไปเลยนะมีไอ จะเป็นแปะ แปะนอนสูงนะเขาบอกมางี้นะทุกคนเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวจะลองดูสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ดอกนี้ขอ12คูณ14แล้วกันครับล่างสลับบนนะไม่ใช่ล่างสลับบนบนสลับล่างนะครับรอบนี้เดี๋ยวไปล่างสลับบนบ้างแล้วกันนะ ดูดิว่ามันจะจ่ายดีหรือเปล่านะครับ เอ๊บ โอเคจ่ายเจมา ไม้แรกโอ้โหไม้แรก ซองแดงเต็มระบบไหลคิวมาปะทัดลงมาไหม ซองแดงเต็มระบบมายังไงกันครับนี่ จัดไปก่อนดอกแรกรางวัลก็โตระดับซูเปอร์5,208 บาท ไปต่อ เอาว่ะร่างสลับบนบนสลับล่างว่ะสูตรนี้ไหลเจมาต่อครับปาทัดซองแดงไหมแถวแรกไม่มาสักตัว เอ๊บ ชิงฉับ เอ๊บยัง จ่ายคืนครบบ่อสามไม้ดูกัน10ไม่มีครับ10มาไม่ถึง น่าจะไม่จ่ายแล้วหรือเปล่า เคไปก่อนปาทัส เคมจะลงมาอีกทำไม อ๋อเจ เจเคสวย ไหลอะไรต่อไม่มีตัวให้ไหลโอเคเกือบคืนมานะครับเกือบคืน3ไม้ให้เรานะ แต่ดอกนี้ก็ใช้ได้ทุกคนจัดมา 7,014 บาทอะ ไม่รู้ว่าให้ทำอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ FC บอกว่าให้ลองหมุนสลับดูไอ้เฮียก็ลองทำอย่างนี้นะครับเมื่อกี้บนใช่ไหมอันนี้ล่างสลับบนบ้าง อู้หูโดนเด็กเลยไหม ไม่ต้องตกใจไปกันเถอะ จริงๆถ้าเกิดมันจ่ายดีเราควร rebet ก่อนหนึ่งทีนะครับทุกคนนะ เพื่อให้แบบ rebet อ่ะโอ้โหไม่ตกสองรอบอย่างนี้ไม่สวยแล้วหมุนข้างล่างนี้ไม่สวยแล้ว หารายจ่ายก่อนนะครับ มึงจะว่าวรัวเลยบอก อะไรข้างนอกซะ มา ต่อไปล่างสลับบนเอาล่างสลับบนให้ได้ก่อนนะแต่ถ้าเกิดเฮียแนะนำนะครับถ้าเกิดหมุนอันไหนตกแบบเกิน2ทีให้ไปหมุนอันตรงข้ามนะครับ ไปข้างบนต่อ โอเคไป โอ้ยหน่วงแปลกๆหน่วงแปลกๆไอเวเด้ข้างล่างแดกยับยับเลยว่ะหมุนล่างแดกยับเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหมาตันอีกแล้วขออนุญาตนะครับ เฮียขออนุญาตนะทุกคนนะ ขออนุญาตไปสุดนะครับ ขออนุญาตไปสุดนะ ถ้าเกิดมา10อย่างนี้เฮียขออนุญาตไปสุดนะครับ แต่อย่าได้เล่นหรือเปล่าแค่นั้นล่ะโอ้โหแปะไม่เล่นเลยทุกคนหมุนล่างวันนี้แตกยับยับเลยว่ะ เฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่า อันนี้เกินไปจริงนะถ้าเกิดแดกขนาดนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยอย่างนี้ไม่ควรแล้วนะไม่ควรจะหมุนล่างต่อนะไปหมุนดำไปหมุนตกดำรัวๆเนี่ยล่างเนี่ย ควรจะหมุนตรงข้ามมานะทุกคนนะ ไป โอเค ข้างบนมา ข้างล่างต่ออีกทีหนึ่ง ขอเล่นไม้ safe ๆแล้วกันนะครับ โอเคสวยไป let's go let's go เลยอย่างงี้ let's go เลย มาดูกันว่าสูตรนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ว้าวล้วน หรือว่าบนสลับล่างจะดีกว่าครับ อู้ยิงฉาบ เกือบแน่นแต่ก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ทุกคน จัดไป 1,890 บาทเกือบแน่นนะครับแต่ยังไม่แน่นพอนะ ยังไม่ทำให้เฮียว้าวเท่าไหร่นะครับเจเปลี่ยนเป็นประทัดไป โอ้โหเปลี่ยนเป็นปลาโอ้โหแต่ได้เฉยปลาทัดมาเคไม่มาโอ้ยมาอยู่ได้อยู่มา มันต้องอย่างนี้สิว่าเพื่อน จ่ายดอกอย่างเงี้ยเฮียหน่อยเถอะ จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ 4,956 บาทเอ๊ะต้องอย่างนี้สิวะ อย่าเพิ่งว่าวโอ้โหเกมดูหน่วงหน่วงนะครับเกมดูหน่วงหน่วงอีกแล้ว ปาทัส หมด <laughs> จ่ายยังไม่ถึงหมื่นอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะโดนนะ จ่ายไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้น เฮียบอกเลยว่าวันนี้จ่ายไม่ถึงหมื่นอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะครับ หมุนหารายจ่ายหน่อยแล้วกันนะเมื่อกี้มันจ่ายเฉยแล้วไหลนอกอย่างนี้ ไหลนอกอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ scatter ฟรีไปละเพื่อนมา อ้าววายได้เล่นต่อมา scatter ฟรีมาต้องมาแล้วล่ะ โอ้คิวอะไรขนาดนั้นวะนะไม่ให้ด้วย ไม่ให้อย่างนี้ซวยแล้วข้างใน บนสลับล่างนะครับรอบนี้ โอเคได้อยู่แต่เฉียดตายแล้วเกิน โอ้ยมันกระตุกจังวะ นี่เฮียขอเล่นไม้มาตรฐานเฮียนะไม้ประจำกายคู่บุญเฮียแล้วกันนะไป โอเคสวยเพื่อนอีกทีเดียวอีกทีเดียวมาอีกทีเดียว โอเคสวยงามสวยสดงดงาม let's go let's go let's go ไป เอ๊บอาย กบจ่ายมาไหลอะไรต่อบ่ไม่มี <laughs> โถเอ้ย เคไป ป้าทัด ป้าทัดลงผิดที่ไอ้สอง เย่ จ่าย10ต่อโอเค แต่แถว3ไม่กระดิกเลยว่ะแถว3แถว2ไม่กระดิกเลยเพื่อนโอ้โห ชิงฉับเปลี่ยนสวยๆเปลี่ยนเป็นโอ้ยนานเกิน เองก็หมุนนานเกินว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวดีๆเองเอาขาดทุนเลยบอกไม้เนี่ยเฮ้ยมันเกินไป เย่จ่ายไปก่อนโอ้โหแต่บางเฉียบแถว2ไม่ขยับอีกแล้ว โอ้โหมันเอาขาดทุนเลยว่ะไม้นี้ใครบอกชิงฉับโอ้ยไม่ใช่ชิงฉับ อ๋ออย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนทุกคนไม้นี้ซื้อไม่ขาดทุนอย่างน้อยก็โอเค เปลี่ยนเป็นเจ เปลี่ยนเป็นประทัด ไม้นี้ไม่ขาดทุนนะครับได้อยู่ ยังสู้กันอีกต่อไป ถ้าเกิดคลิปนี้ยาวเฮียขออนุญาตแต่ตัดเป็น2 part นะทุกคนนะครับเฮียขออนุญาตตัดเป็น2 part นะถ้ายาวเกินนะครับ เมื่อกี้บนใช่ไหมมาล่างบ้าง โอเค บนไป โอเคล่างต่อ โอ้ยหน่วง อุ้ย แต่เขาบอกว่าให้ลองไปเลยมีโอกาสแปะนอนว่ะทุกคนลองไหม อ่ะลองหน่อยแล้วกัน มีคนบอกว่ามีโอกาสแปะนอนนะถ้าเกิดมันไหลๆอย่างนี้นะต้องมาดูกันว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะลองดูนะขาดทุนก็ขาดทุนนะครับ อยู่ที่การลองโอ้ยชิงฉับแถวแรกโอ้ย แถวห้าไม่มีโถเอ้ยโถโอ้ยไหลดีอยู่นะไหลดีอยู่นะครับโอ้ยคิวไม่มาไม่งั้นลำเงย เอาว่ะ เอาว่ะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนจัดไปรางวัลเป็นการ 2,340 บาทเอาเรื่องเอาเรื่อง คิวแถวแรกมาไหมพ่อ อู้เคสวย โอ้ยตอนแรกจะมาทำบนสลับล่างล่างสลับบนอยู่ดีมาสูตรนี้ได้ยังไงนะทุกคน จัดมาอีก 1,728 บาทก้อนโตเอาเรื่องอยู่นะ บอกว่ามีโอกาสแปะนอนด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจะนอนจริงหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้กำไร เค ไม่เจกับประทัดก็ได้นะจริงๆแล้วไม่จ่ายหน่อยละเพื่อน โอ้ชิงฉับเสือกลง ซองแดงเต็มระบบมาดิ โอ้แต่เอาจ่ายเอาเรื่องนะครับจ่ายเอาเรื่องเลยนะ เฮ้ยหน่วงแล้วไปเลยนี่จ่ายเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ เอาเรื่องนะครับ จัดไปรางวัลเมกา 2,880 บาทเอาแล้วตกลงกูจะทำสูตรไหนกันแน่นะเนี่ย เอาไปว่า2สูตร2สูตรในหนึ่งเดียวเลยแล้วกันนะทุกคนนะครับ เอาทำมา2สูตรในหนึ่งเดียวเลยแล้วกันวันนี้มา ไป เอาเมื่อกี้เฮียปั่นไหนก่อนวะ โอ้โห แล้วเขาบอกว่าหน่วงแล้วไปเลยไงประเด็นอ่ะ เอ้ยหน่วงแล้วไปเลยมันก็ดีอยู่นะแต่มันน้อยเกินว่ะทุกคนอะ ขอข้างล่างอีกสักหน่อยแล้วกันถ้าเกิดมันยังหน่วงแล้วรอดอยู่เราจะไปเลยนะ อ่ะมา โอเคไหลต่อเพื่อนไป ยังชิวชิวชิวไปชิวชิวสวยชิวชิวสวยมา ชิวชิวสวยมา ข้างบนเราจะไม่หมุนแล้วนะโอ้ยตกดำอย่างนี้ตกดำอุ้ยแค่นิดเดียวทุกคนไอ้มันก็ไม่ให้เล่นเนาะเฮียก็งงกับมันเหลือเกินอ่าหอก เมื่อกี้มันเพิ่งไม่ให้เฮียเล่นไปหยกหยกเองยังจะมาอีกเหรอวะ เอ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับถ้าเกิดมันแบบตัวดำไหลแบบไหลไปแบบวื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 บเลยแต่ไม่ตกดำเนี่ยแล้วไปเลยนี่คือจ่ายหนักอยู่นะ 7,000 นะครับดอกนั้นแค่อะไรเองอะ8คูณ10ป่ะ หรือเปล่า10คูณ12น่าจะประมาณนั้นนะพวกแต่จ่ายดีนะ เอ้ยโอ้ยรอด ถือว่าวันนี้สูตร2 in 1แล้วกันนะครับ จ่ายหน่อยเพื่อนคูณ20เนี่ยเฮ้ย ว้าวล้วนเลยคูณ20กูหมุนมาทำไมเนี่ยถ้าไม่จ่ายเนี่ยโอ้โหเฮ้ย พาทัดแถวแรกโอ้โหเกินไป คูณ20ชิงฉับมาโอ้ไหลอะไรล่ะทีเนี้ย J K โอ้ Q K แถว2 3อ้าหาว้าวล้วนเลยเพื่อน โอ้ซองแดงอย่าได้คิดว่าจะได้เล่น โอ้หมุนตันมาทำไมครับหมุนตันไม่ได้เรื่องเลยวันนี้ โอ้โหหมุนตันมาขาดทุน หมุนตันมาขาดทุนหมุนมาทำไมวะ ที่หมุนบนใช่ไหมหมุนล่างนะครับวันนี้มาล่างสลับบนต่อ โอเคข้างบนต่อมา โอเคไปข้างล่าง โอ้ยมันจะตกดำเยอะเกินไปหรือเปล่าวะเพื่อนข้างนอกก็ดำข้างในก็แดกโอ้ยอะไรอย่างชอบมันจริงๆเลยวะ มา ไป รอดอยู่มา โอเค อีกทีเพื่อนมา อีกทีเฮียว่าได้ตัดเป็น2 part ชัวร์ ไป let's go โอ้สู้กันเหนื่อยอีกแล้วเหมือนคลิปนั้นหรือเปล่าทุกคนเหมือนคลิปล่าสุดเฮียหรือเปล่าสู้กันเหนื่อยอีกแล้วไก่แปะคิวคิงฉับจ่ายมาครับเปลี่ยนเป็นเคเอ้ยเคแถวแรกมาเพื่อนโอ้โห ข้างนอกตกดำข้างในไม่จ่ายตามสเต็ปมิจฉาชีพไอ้แปะจริงๆนะ สู้กันเหนื่อยอีกแล้วแน่นอนจัดมา 1,344 บาทโอ้โหช่วงนี้สู้กับไอ้แปะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่านะทุกคนนะ เฮ้ย โอ้โหแล้วเกมหน่วงจัดเลย เกมหน่วงมากนะ อย่างนี้ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับการปั่นสล็อตต้นเดือนของเฮียกลับมาอีกแล้ววะ กลับมาอีกแล้วอาถรรพ์เอ้ยโอเคดอกนี้สวยอยู่ได้เล่นบอ บางเฉียบ ได้เล่นแต่บางเฉียบเกินดอกนี้ จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ 3,192 บาทบางเฉียบไปหน่อยนะเพื่อนนะ โอ้10มาแถวแรกขอร้องเลย10โอ้โหเฮ้ยไอ้แปะมึงก็กักเกิน โอ้โหจะจ่ายก็ไม่จ่ายนะทุกคนนะ โมโหแล้ววะ โมโหแล้ววะ